สวัสดีครับผมนายทิวทัศน์ครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปการพยากรณ์แบบ Pick a Card นะครับ Pick a Card ก็จะเป็นลักษณะการพยากรณ์ คล้ายๆกับการเสี่ยง CMC ครับสำหรับการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์เกี่ยวกับเรื่องการเงินนะครับเน้นเรื่องของการเงิน เราจะมีไพ่ให้เลือก3ใบนะครับซึ่งเป็น สถานะหรือว่าเป็นดวงทางการเงินที่โดดเด่นที่สุดของคุณในช่วงนี้นะครับก็เป็นลักษณะให้คุณนั้นเลือก1ใบจาก3ใบครับ เราจะทำการสับไพ่ก่อนนะครับ ให้คุณนั้น ตั้งจิตอธิษฐานนะครับเรื่องของการเงิน อยากจะทราบทิศทางแนวทางในการ ดำเนินชีวิตเรื่องของการเงิน รวมถึงทางออกต่างๆนะครับ เราจะ ให้เลือก3ใบนะครับ เลือกขึ้นมา3ใบ เพื่อที่ว่า ให้คุณนั้น ได้เลือกใบที่คิดว่า ดึงดูดคุณที่สุด เป็นการเสี่ยงทายนะครับเป็นการพยากรณ์ สำหรับ ลำดับต่อไปนะครับพอเลือกได้แล้วเราจะเปิดเพิ่มอีก3ใบเพื่อทำให้การพยากรณ์นั้นมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับใบแรก สถานะทางการเงินของคุณนะครับในช่วง นี้ เป็นต้นไปนะครับ ห้วงเวลาประมาณภายใน2เดือนนี้นะครับมีแนวโน้มที่จะได้มีการฝ่าฟัน สู้งานอยู่พอสมควรกว่าจะสำเร็จในเรื่องของการเงินการทองนะครับก็ขอให้คุณอดทนแล้วก็คุณจะผ่านพ้นไปได้อย่างแน่นอนด้วยความอดทนนะครับด้วยความใช้ความดีใช้ประสบการณ์ความรู้ความสามารถที่มีอยู่เนี่ยมาทำเรื่องของการงานของคุณให้สำเร็จลุล่วงแล้วก็เน้นเรื่องของการวางแผนในการทำงานต่างๆด้วยนะครับขอหยิบเพิ่มอีก3ใบเพื่อเป็นการ พยากรณ์เพิ่มเติมนะครับ ฐานะทางการเงินของคุณในช่วงเริ่มต้นนั้นนะอาจจะเป็นช่วงของการ ต้องได้สู้ ต้องได้อดทนอย่างมากเพราะว่าจะมีเรื่องของการเงินที่ต้องหมุนอยู่พอสมควรนะครับเงินค่อนข้างที่จะฝืดๆเป็นอย่างมากเลยทีเดียวในช่วงนี้นะแต่ว่าให้ใช้ความรู้ความสามารถในการที่จะสู้งานแล้วก็อาจจะมีการได้ไปทำงานในที่ที่มีความไม่ค่อยสบาย โทษทีครับไม่ค่อยสะดวกสบายนะครับอาจจะเอาลำบากมากับสะดวกปนกันเนาะไม่ค่อยที่จะสะดวกสบายแล้วก็มีความยากลำบากนะครับ ทำให้คุณอาจจะมีความเหนื่อยล้าเนาะแต่ท้ายที่สุดแล้วก็จะสำเร็จนะครับด้วย ประสบการณ์ทั้งมวลของคุณและการเงินการทองของคุณจะดีขึ้นอย่างมากกว่า ก่อนนะครับ แล้วคุณก็มีความชื่นอกชื่นใจ แล้วก็มองดูเงินที่มันงอกเงยขึ้นมา คุณก็อยากจะลงทุนอะไรเพิ่มเติมก็ขอให้ระมัดระวัง แล้วก็ศึกษาให้ถี่ถ้วนนะครับสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่1ผ่านพ้นไปนะครับ ขอเก็บไพ่ใบที่1ก่อนครับ เซตใบที่1ผ่านพ้นไปแล้ว ขอไปที่ใบที่2นะครับ มาดู คำพยากรณ์ ฐานะทางการเงินของคุณค่อนข้างที่จะดีถึงดีมากค่อนไปทางดีมากขึ้นไปนะครับ มีเกณฑ์จะได้เฉลิมฉลองอะไรบางอย่าง บางคนอาจจะได้รับการปรับเงินเดือนปรับตำแหน่งต่างๆทำให้การเงินการทองดีขึ้น เงินประจำตำแหน่งเงิน ค่าตอบแทนได้รับโบนัสอะไรบางอย่าง หรือยอดขายทะลุเป้าอะไรเงี้ยครับ หรือ สามารถที่จะขายโปรเจกต์อะไรบางอย่างกับลูกค้าได้เป็นเงินที่ พอสมควรแล้วก็ได้มีการเฉลิมฉลอง ได้มีการปาร์ตี้สังสรรค์กันเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ ในช่วงเวลาจากนี้ไปอีก2เดือน และ ตัวไพ่ยืนยันนะครับว่า มีความโดดเด่นเรื่องของการงานนะครับ มาโดดเด่นตั้งแต่ใบตัวตนของคุณเลยนะครับ งานที่คุณ ได้ทำอะไรอยู่ในช่วงนี้ใครที่มีงานอยู่ก่อนหน้านี้แล้ว จะมีลู่ทางจะได้รับการมอบหมายงานจากเจ้านายจากหัวหน้านะครับ เป็นงานที่สำคัญแล้วก็จะนำมาซึ่งชื่อเสียง นำมาซึ่งความอุดมสมบูรณ์เรื่องของการเงินการทอง ส่งผลให้คุณเนี่ยจะมีความสุขกับที่บ้านที่บ้านของคุณจะได้เฉลิมฉลองด้วย รวมถึงงานนี้อาจจะเป็นงานที่ทำกับที่บ้านด้วยส่วนหนึ่งนะครับ เป็นธุรกิจในครัวเรือนทำแล้วมีความสุข แล้วก็มีความเจริญก้าวหน้า ฐานะทางการเงินการทองดีขึ้นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ ถึงขั้นเป็นราชินีถือเหรียญเนี่ย เป็นราชินีถือเงินที่เป็นเหรียญแล้วเป็นเหรียญทองนะครับ บ่งบอกชัดเจนว่าการเงินการทองเนี่ยดีขึ้นมากๆเลย เข้าขั้นเป็นเศรษฐีนีเลยทีเดียวนะครับสำหรับคุณผู้หญิงนะโดดเด่นมากเลย คือฐานะการเงินการทองของคุณเนี่ยเป็น สามารถที่จะจับจ่าย ซื้อของราคาแพงได้ของแบรนด์เนมของที่มีราคา แล้วก็คุณก็ไม่ได้มีความเดือดร้อนที่จะจับจ่ายตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็มีความสุขมากๆเลยทีเดียว แล้วก็ใครที่เป็นผู้ชายก็มีเกณฑ์ที่เป็นดวงนารีอุปถัมภ์หรือเป็นเศรษฐีนีนะครับ เป็นผู้มีอันจะกินมา support คุณเรื่องของการเงินในช่วงนี้ด้วยนะครับ หรือว่าถ้าไม่มีคนมา support คุณเรื่องของการเงินตัวคุณเองก็จะ มีฐานะทางการเงินมากขึ้นดีขึ้นสูงขึ้น แต่ว่าอาจจะไม่ได้โดดเด่นเหมือนกับดวงที่เป็นดวงของคุณผู้หญิงนะครับ นี่เป็นภาพรวมของคนที่เลือกไพ่ ใบที่2นะครับคำพยากรณ์เป็นดังนี้นะครับ ถือว่าใบที่2นี้ ปังปุริเยมากเลยทีเดียวนะในช่วงนี้ครับ เราไป ต่อกันที่ ใบที่3นะครับจะเป็นอย่างไร ใบที่3ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อย ถูกอกถูกใจเท่าใดนักนะครับการเงินการทองของคุณเนี่ยจะมาจากงานที่ทำหรือว่าเป็น โปรเจกต์ที่ทำงานที่ได้รับมอบหมายจากหัวหน้าหรือว่าจากผู้บังคับบัญชาของคุณเนี่ยมันเป็น งานหรือว่า เป็นช่องทางการทำการเงินที่ไม่ค่อยอยากจะทำเท่าไหร่เหมือนกับว่ามีสิ่งที่อยู่ในใจอยู่แล้วอยากจะทำอันอื่นมากกว่าแต่มีคนปาดหน้าเค้กไปก่อนอะไรเงี้ยหรือว่าเจ้านายมอบงานนี้ให้คุณทำแล้วคุณก็บอกว่ามีความรู้สึกว่า ไม่ค่อยจะเหมาะสมกับเราหรือว่าอาจจะ ดูถูกความสามารถเราหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ก็ไม่ค่อยอยากจะทำแต่ให้แนะนำว่าให้ทำไปก่อนนะครับแสดงความสามารถให้เต็มที่แล้วเจ้านายก็จะเห็นความสามารถของเราเองแล้วก็จะได้มอบหมายงานที่เหมาะกับเราขอเลื่อนมาตรงนี้นะครับจะได้มี ชัดเจนขึ้นโอเค แล้วก็เจ้านายก็จะได้เห็นความสามารถของคุณแล้วก็จะมอบหมายงานอื่นๆที่อาจจะถูกอกถูกใจมากยิ่งขึ้นนะครับมาดูต่อไปโอเคเรื่องของการเงินนะครับ ในช่วงเริ่มต้นเนี่ยอย่างที่บอกไปว่ามันเป็นงานที่คุณไม่ค่อยจะชอบไม่ค่อยอยากจะได้เท่าไหร่นักดังนั้นก็จะมีความยุ่งยากความเยอะของงานความแบบมีอุปสรรคอยู่พอสมควรนะครับแล้วคุณก็มีความแบบเหนื่อยยากอยู่เหมือนกันแต่ผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้คุณก็จะมีอะไรดีๆตามมานะครับและที่สำคัญเนี่ย ผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปจะมีความสุขมีความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นเพียงแต่ว่าช่วงแรกจะต้องใช้ความอดทนความเพียรพยายามของคุณนะครับและที่สำคัญเนี่ยจะมีลู่ทางอะไรบางอย่าง จะมีลู่ทางอะไรบางอย่างเรื่องของการเงินการทองที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับเป็นดุจดังอัศวินนะครับคือขึ้นชื่อว่าเป็นอัศวินเนี่ยก็คือเป็นผู้กล้าใช่ไหมครับแล้วก็อัศวินต่างส่วนมากแล้วเนี่ยอัศวินจะไปออกรบใช่ไหมครับอันนี้ก็เหมือนกันครับคือแบบทำงานเป็นลักษณะแบบ แสดงฝีมือแบบ รวดเดียวแล้วแบบ ประจักษ์แก่สายตาเลยทีเดียวนะคือแบบแล้วบางทีเป็นงานที่ไม่ได้แบบว่าเว่นเว้อไม่ได้แบบยุ่งยากมากมายคือทำเสร็จปุ๊บรับตังค์ ทำเสร็จปุ๊บรับเช็คเลยทีเดียวอะไรประมาณนี้ได้เลยทีเดียวนะครับรวมถึง ธุรกิจที่คุณทำอยู่นั้นนะมีการ มีกำไรดีนะครับมีกำไรดีค่อนข้างที่จะดีแล้วก็ ใครที่ทำธุรกิจก็จะเป็นธุรกิจเกี่ยวกับเงินเกี่ยวกับตลาดหุ้นอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นการลงทุนด้านของการ เรื่องของอสังหาริมทรัพย์เรื่องของการเก็งกำไรอะไรเงี้ยการเทรด การแบบเก็งกำไรซื้อมาถูกๆขายไปขายที่ราคาแพงอะไรประมาณนี้นะเป็นลักษณะนี้ได้เลยทีเดียวนะครับ และจะมีความสุขเกิดขึ้นในครอบครัวครับเนื่องจากว่าฐานะทางการเงินการทองของคุณดีขึ้นเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็ ช่วงเบื้องต้นอาจจะมีปัญหาอุปสรรคบ้างนะครับอาจจะไม่ค่อยถูกอกถูกใจแต่ท้ายที่สุดแล้วจะมีความสุขเกิดขึ้นในครอบครัว อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาในครอบครัวไม่แน่ว่า คือแบบ ฐานะทางการเงินดีขึ้นจนสามารถที่จะ เกษียณก่อนกำหนดได้เลยทีเดียวนะครับเหมือนกับว่าไปอยู่กับครอบครัวสร้างความสุขไปสร้างพื้นที่ไป สร้างบ้านอยู่ในพื้นที่ที่เป็นลักษณะของมีวิวทิวทัศน์มีทิวเขาที่ทำให้ สบายอกสบายใจดูแล้วก็มีความเจริญหูเจริญตาเป็นลักษณะนี้ครับนี่ก็เป็นการพยากรณ์ในรูปแบบของ Pick a Card นะครับสำหรับวันนี้ พยากรณ์เรื่องของการเงินเป็นพิเศษนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นการพยากรณ์ในส่วนไหนก็ติดตามอยู่ในหมวดของ Pick a Card นะครับก็จะมีรายละเอียดให้คุณได้เลือกมาพยากรณ์ครับสำหรับการพยากรณ์ก็ฟังเพลินๆนะครับอันไหนที่เป็นสิ่งที่ฟังแล้ว มีความสุขก็เก็บไว้เป็นแรงบันดาลใจเก็บไว้เป็นกำลังใจในการทำงานการดำเนินชีวิตครับอันไหนที่มันมีอุปสรรคเข้ามาก็ฟังผ่านๆเอามาเป็นแง่คิดเอามาเป็นอุทาหรณ์ครับก่อนจากกันไปขอฝากนิดนึงครับ ให้เรานั้นมีสติในการดำเนินชีวิตนะครับ นี่เป็นการ์ดสำหรับเป็น พุทธศาสนสุภาษิตนะครับ เป็นหลักธรรมในการดำเนินชีวิต ซึ่ง ท่านครูบาอาจารย์ก็บอกว่าการให้ธรรมชนะการให้ทั้งปวงนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับ ทุกท่านนะครับขอ เลือกขึ้นมา3ใบนะครับเพื่อเป็นการ แนวทางในการดำเนินชีวิตครับ เชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านที่ต้องการคำตอบต้องการทางออกของชีวิตนะครับ สำหรับใบนี้ครับ จะไม่มีคำพยากรณ์สำหรับการ์ดพุทธศาสนสุภาษิตนะครับให้ ตีความเอาเองนะครับแล้วก็ทำความเข้าใจเอาเอง ไม่ควรขอสิ่งที่รู้ว่า เป็นที่รักของเขาอันนี้คือน่าจะเข้าใจโดยตรงอยู่แล้วนะครับ ต่อมาครับ ภริยาผู้ฉลาดย่อมนับถือสามีและคนควรเคารพทั้งปวง ใบที่3นะครับ บัณฑิตย่อมเว้นสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ถือเอาแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ ครับพุทธศาสนสุภาษิตนำมาเป็นหลักในการดำเนินชีวิตของแต่ละวันให้ราบรื่นแล้วก็ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับสำหรับการพยากรณ์ในครั้งนี้ Pick a Card เรื่องของ ดวงของการเงินของคุณ หวังว่าจะชื่นชอบนะครับแล้วก็ติดตามตลอดไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับนายทิทัศน์แล้วก็ทีมงานด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ